วู What Where When Why Phuket happening สนับสนุนโดย ตลาดนัดชิวา ตรงข้ามโกตีหมูกระทะสามกอง พวกเราคือพื้นที่แห่งความสุข Eco Hostel ที่พักแนวรักโลก ตรงข้ามศูนย์รถยนต์ฮอนด้าถนนพังงา ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง สอง หก ห้า สอง Sleep Box Eco Style
สวัสดีครับคุณผู้ชมและ Phuket Happening นะครับเทปนี้เรายังอยู่กันที่ตลาดนัดชิววานะครับพวกเราคือพื้นที่แห่งความสุขนะครับ และตอนนี้ฮะปันปันนั่งอยู่ที่ร้านที่แบบว่าโอ้โหบรรยากาศดีดีนะครับ อยู่ชั้น สอง ชั้นดาดฟ้านะครับ สามารถชมวิวตลาดด้านหลัง เราเห็นใครหน้าตาดีเราสามารถจิกได้จากตรงนี้เลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่อายุเยอะเนี่ยสายตายาวเนี่ยมองไปนี่จะเห็นชัดมากเลยนะครับผมก็อยู่ที่ร้าน Up to You นั่นเองนะครับก็เป็นร้านที่แบบว่ามีเครื่องดื่ม ให้คุณได้นั่งชิลนั่งเมาส์กับเพื่อนๆบรรยากาศดีๆ มี สอง ชั้นนะฮะตอนนี้เราอยู่ชั้น สอง และตอนนี้นะครับผมรอ แขกพิเศษ วันนี้เรามีพิธีกรพิเศษอีกหนึ่งคน ด้วยความที่แบบว่าจากเทปที่แล้วใช่ไหมครับผมเดินช็อปคนเดียวเนี่ยมันไม่มันครับ ก็เลยไปปรึกษาทางด้านเจ้าของช่องนะฮะบอกว่าขอส่งมาหนึ่งคนที่แบบว่าช็อปเก่งๆ ต้องพาผมไปช็อปเพราะว่าผมเนี่ยไม่ค่อยถนัดช็อปส่วนใหญ่ไปเนี่ยก็จะขอกินฟรีก็ตลอดนะครับแต่ว่าเราต้องหาพิธีกรหญิงสักคนหนึ่งที่อาจจะไม่ต้องสวยมากนะฮะเอาแบบไม่ต้องสวยนะครับเอาเน้นช็อปเก่งนะฮะตอนนี้กำลังรออยู่รออยู่ไม่รู้เมื่อไหร่จะมานะครับนัดนัดเนี่ยหกโมงเย็นตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วยังไม่มาเลยครับคุณผู้ชม
นี่
อุ้ย มาหาใครครับ
นัดเอาไว้ไม่ใช่หรอ
นัดใครครับ
นัดดิฉันนะคะ
อันนี้คุณเป็นใครครับผม
โมเมค่ะ
เอานี่โมเมเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ ปกติไม่เคยเห็นตัวจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมปกติเจอโมเมเนี่ยตอนไม่แต่งหน้าไงคุณผู้ชม
หยาบคายสวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
ดีเจโมเม อ่าปกติเจอเนี่ยไม่แต่งหน้ากับตอนแต่งหน้าจะไม่เหมือนกัน
นะ
นะนี่ถ้าเกิด <laughs> ถ้ารอรถเมย์อยู่ช่วงดึกๆเนี่ยนะคุณผู้ชมนะแล้วไม่แต่งหน้าเนี่ย
นี่ที่นี่ไม่มีรถเมล์
คนอื่นนึกว่าผีหลอก
เป็นโพท้อง
ก็มีเออรอรถโพทองอะไรอย่างงี้นะครับอ่ะไหนๆวันนี้นัดกันที่ร้านนี้แล้ว Up to You เราก็ต้องชิลกันหน่อยนะฮะเราก็ต้องแบบว่าต้องมีเครื่องดื่มอะไรอย่างงี้เนาะใช่ไหมอ่ะน้องน้องน้องครับผมน้องน้องครับน้องครับ อ่าน้องน้องน้อง นี่มาแล้วอ่าสั่งอะไร โอ้
นี่ถ้าฉันเป็นเจ้าของร้าน
เออ
ดิฉันไล่ออกนะนี่คือลูกน้องนี่คือพนักงานเหรอคะ
ทำไมครับ ถามก่อนเจ้าของร้านเป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้หญิงค่ะ
เป็นผู้หญิง คุณเจ้าของร้าน Up to you ถ้าคุณดูอยู่นะฮะคุณเจ้าของร้าน Up to you นะฮะถ้าคุณดูอยู่เนี่ยปล่อยให้ พนักงานเสิร์ฟสวยกว่าตัวเองได้ยังไงคือสวยขนาดนี้มันไม่ควรที่จะมาเป็นพนักงานเสิร์ฟ
ใช่หรือเปล่าดิฉันเป็นเจ้าของนี้ฉัน
ไปเรียกเจ้าของน้องไปเรียกเจ้าของร้านมาฮะ
น้องเองค่ะเจ้าของร้าน
เป็นเจ้าของร้าน เชิญนั่งเลยครับผมเชิญนั่งเลยฮะ เชิญนั่งเลยครับผม
พฤติกรรมคุณเปลี่ยนไปทันทีนะคะคุณปาน
เชิญนั่งครับผมโอ้ตายแล้วเกือบไปไล่ออกไปไล่เจ้าของร้านเขาออกถ้าไล่เจ้าของร้านเขาออกปุ๊บก็เรามาเป็นเจ้าของแทนได้เลยนะครับผมอ่าแนะนำตัวหน่อยครับเจ้าของร้าน Up to you ของเรา
ชื่อบอลลูนนะคะ
ครับผมปกตินี่คือสวยตั้งแต่เกิดหรือว่ายังไงฮะ
<laughs> ไม่ค่ะ
ถามอย่างนี้คุณหมายความว่าไงคะคุณปาน
เออ
เพราะว่าคนนี้แนะนำเลยว่าเขาไม่ได้สวยตั้งแต่เกิด
ทำมาเยอะไหม
หลังจากที่มีเครื่องสำอางขายในท้องตลาดปุ๊บเขาจะดูดีขึ้นมาเลยนะอ่ะ
ค่ะ
พูดกับคุณบอลลูนสักหน่อยนะครับ Up to you ตำแหน่งร้านใครที่มาที่ตลาดนัดชีวานะครับอยู่ตรงไหนโซนไหนอะไรยังไงครับ
ก็ตอนนี้ของเราจะเป็นโซนสีส้มนะคะ ทั้งโซนสีส้มนี้จะเป็นโซนที่ขายแอลกอฮอล์ทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครที่จะมาโซนนี้ก็คือจะมีแต่ร้านเหล้าทั้งนั้นเลยอะค่ะ
ก็คือว่าเอาง่ายๆเลยเอ่อโซนสีส้มอยู่ตรงไหนก็คือตรงที่มันมีร้านแอลกอฮอล์เยอะ
อ่าโซนสีส้มจะเป็นโซนตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ
ๆเป็นตู้
ค่ะ
ใช
คอนเทนเนอร์ ค่รับเปิดทุกวันไหมอ่ะ
อ่า อันเนี้ยปิดทุกวันพุธค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นนอกจากวันพุธคุณก็มาได้ตลอดเลยอืมกี่โมงอะไรยังไง
อืม
อ่าร้านเราเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืนค่ะ
ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน
อืมก็คือขาแบบแอลกอฮอล์เนี่ยมาที่นี่ได้เลย
ใช่ค่ะ
นอกจากจะมีแอลกอฮอล์แล้วค่ะดิฉันดูในเมนูค่ะคุณ
อันนี้เรามีอาหารด้วยใช่
ก็คือมีกับแก้มส่วนส่วนใหญ่แบบลูกค้าที่มาเนี่ยนั่งชิลหรืออะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มไหนยังไงครับ
อ่าส่วนมากจะเป็นกลุ่มวัยทำงานนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นบ้างก็มีประปรายอะค่ะ เพราะว่าของเราจะเน้นตรวจบัตร เพราะว่าของเราจะไม่ให้ห้ามเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ขึ้นนะคะ
อุ้ยอย่างนี้ดิฉันเข้าไม่ได้
เพราะว่าคุณอายุเกินเพราะว่าเขาไม่ให้ผู้สูงอายุเข้านะคุณผู้ชม
ไม่ใช่
อายุหกสิบนี้ไม่ให้เข้าเลยนะฮะอ่าส่วนใหญ่ก่อนที่จะไปเครื่องดื่มเมื่อกี้โมเมบอกสนใจกับแก้มเออ
ค่ะ อ่ะ ถูกต้องมีเยอะมากเลยมียำสมุนไพรด้วยนะ
ส่วนใหญ่แบบ เออยอดฮิตยอดฮิตเลยเนี่ยเมนูไหนที่แบบว่าถ้ามาแล้วอย่าลืมสั่งเป็นกับแก้มอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ปีกไก่ทอดน้ำปลาค่ะ อันนี้จะเป็นกับแกล้มที่คนสั่งเยอะมากอืม
อื
โดยเฉพาะกินกับแอลกอฮอล์นี่ก็จะแบบว่ารสชาติดีมากๆเลย
ม กลมกล่อมเข้ากัน
ใช่ค่ะเพราะว่าอันเนี้ยของเราจะทางร้านเราจะเป็นสูตรพิเศษค่ะ
ค่ะ อ๋อ ไม่เหมือนใครด้วยนะ
ใช่อ่ะแล้วส่วนส่วนใหญ่แอลกอฮอล์ของที่เนี่ยก็ก็คือมีหมดเลยไหม
อ่ามีทุกอย่างค่ะ มีทุกอย่าง
ที่ขายดีที่แบบว่าคนชอบสั่งเนี่ยจะเป็นอะไรครับ
อ่าส่วนมากจะเป็นเบียร์เป็นของส่วนมากเบียร์ก็จะเป็นเบียร์สดค่ะอืมถ้าเหล้าก็จะเป็นของพวกแสงโสมอะไรพวกนี้มากกว่าค่ะ
ค่ะ เออ
อ่ะติดต่อยังไงแฟนเพจที่อยู่อะไรยังไงหรือว่าเบอร์โทรมีไหมครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้จะเป็นเพจเข้าไปที่เพจ Up to you เลยค่ะอันนี้ก็พิมพ์เข้าไปสามารถพิมพ์เข้าไปทาง
ค่ะ
Facebook ได้เลยว่า Up to you ก็จะขึ้นมาเลยค่ะทางร้าน Up to you ของเรานะคะนอกจากจะเป็นร้านที่ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ร้านเราจะมีบรรยากาศที่รู้สึกจะดีเป็นพิเศษเพราะว่าร้านเราจะเห็นทุกมุมของตลาดนะคะแล้วก็จะมีชั้นลอยคือชั้นสองที่จะเปิดโอเพน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาแล้วนอกจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่คุณชอบนะฮะ
ค่ะ
กับแก้มนะฮะที่ควรสั่งมีหนึ่ง
มีไก่ทอดน้ำปลา
สอง
อ่ากุ้งแช่น้ำปลา
สามครับ
<laughs> เมนูเขาเยอะค่ะคุณ
เยอะมาก
จริงเหรอไม่ได้เตรียมเลยนี่
ใช่มีเอ็น
ค่ะเยอะมาก
ไงเดี๋ยวผมขออ่าน
ไก่ทอด โอ้โหมีเยอะนะ
ใช่
เออพวกแบบว่า
พวกนักเก็ตอะไรอย่างงี้ก็อร่อยนะคะไก่จ๊อ
นักเก็ตก็เป็นก็เป็นเมนูเหมือนกับว่าเอ่อกับแกล้มทั่วไป
กะเมาก็ได้กะอิ่มก็ได้เลย
ใช่
ที่ที่นี่คือส่วนมากลูกค้าก็จะเดินซื้อจากตลาดขึ้นมานั่งกินด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คืออนุญาตให้เอาเข้ามาด้วย
อนุญาต
ถ้าเกิดแบบว่าซื้อของจากตลาดมามานั่งกินอะไรเงี้ยแต่ไม่สั่งอะไรของที่ร้านเลยครับได้ไหมครับ
อันนี้ก็ได้ค่ะได้
อันนี้นิสัยส่วนตัว
ได้ถ้า
แต่ส่วนมากเขาก็มาสั่งนะคะอย่างอย่างเห็นไหมลูกค้าโต๊ะนั้นเขาก็จะซื้ออาหารขึ้นมากินเขาก็สั่งเบียร์สั่งน้ำ
ค่ะ
แต่คือถ้าเกิดคุณจะขึ้นมาแล้วคุณไม่สั่งอะไรของที่นี่เลยก็แล้วแต่
อะไรอย่างงี้
จิตสำนึกสามัญสำนึกของคุณ
คุณลองฟังสเกลเสียงเจ้าของร้านเมื่อสักครู่ อันนี้ก็ได้ค่ะ
ได้ได้ไหมครับ
อันนี้ก็ได้ค่ะ
เสียงสูงนะคะได้ค่ะ
<laughs> ล้อกันเล่นล้อกันเล่นอ่ะยังไงใครที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้ต้องมาที่ร้าน
Up to you ค่ะ
หรือชื่อร้านภาษาไทยว่า
แล้วแต่มึงค่ะ
แล้วแต่มึงเลยนะครับผม คุณผู้ชมครับมีเสียงลือเสียงเล่าอ้างบอกเราสองคนมานะว่าถ้ามาที่ตลาดนัดชีวานะครับจะต้องมากินห่อหมกที่อร่อยที่สุด
ค่ะ อืม
ซึ่งอยู่ที่ตลาดนัดชีวา
อืม
คือด้านหลังของเราเนี่ยจะเป็นที่จอดรถคือทะลุไปเนี่ยจะเป็นโกตี๋หมูกระทะใช่ไหม
ค่ะ อ่าขยายความถึงขนาดนั้น
อ่า ใช่คือจะบอกว่า จอดรถตรงแถวถ้าเกิดคุณจอดแถวโกตี๋คุณทะลุเข้ามาเนี่ยซ้ายมือเลยคุณจะเห็นเลยนะฮะมีร้าน
อ่าฮะ เดินตามกลิ่นมาได้เลยค่ะ
ตามกลิ่นมาได้เลยเพราะว่าของเขาหอมมากจริงๆเลยครับเป็นห่อหมกที่อร่อยที่สุดในตลาดนัดชีวานะครับ
อ๋อ
ชื่อว่าร้านยกหม้อนั่นเองนี่ทักทายคุณพี่เจ้าของร้านนะครับ
คืออร่อยที่สุดเพราะว่าไม่มีเจ้าอื่นขายเลย
ไม่มันอร่อยจริงๆเพราะคือเพื่อนผมเนี่ยเป็นคนที่เขาชอบกินเขาชอบกินห่อหมกมากเพื่อนผมกับคุณแม่เขาเนี่ยชอบกินห่อหมกมากแล้วก็เขาเคยมาชิมที่นี่แล้วเขาบอกว่าต้องมาลองคนที่ชอบกินห่อหมกหรือว่าไม่ชอบก็ตามเนี่ยต้องมาลองห่อหมกที่นี่นะฮะสวัสดีครับผม
อ๋อ อ๋อ สวัสดีค่ะ
ชื่อพี่อะไรครับ
ชื่อยาค่ะ
พี่อะไรนะ
ยาค่ะ
พี่ยาพี่ยาเป็นเจ้าของร้านเลยไหมฮะเป็นเจ้าของร้านเลย
อ๋อ
ห่อหมกของเรามีกี่สูตรอะไรยังไงครับ
ก็มีห่อหมกปลาห่อหมกทะเลแล้วก็ห่อหมกแถมหม้อค่ะแถมหม้อกลับบ้าน
มี มีห่อหมกปลาห่อหมกทะเลแล้วก็มีแบบแถมหม้อกลับบ้านด้วยใครที่ไม่มีหม้อหรืออยากมีหม้อเป็นของตัวเองก็ซื้อแบบแถมหม้อไป
อ๋อ อ๋อ เอ๊ะ หมายถึงหม้อเลยคะหม้อดินหม้อดิน
หม้อห่อหมกหม้อห่อหมกหม้อดินหม้อดิน
นี่
เอออันไหนสูตรสูตรไหนที่แบบว่าแนะนำเลยแนะนำอร่อยที่สุดผมเชื่อว่าอร่อยหมดอยู่แล้ว
ก็ส่วนมากจะเป็นซีฟู้ดอะค่ะ
ซีฟู้ดคืออันไหนครับอันไหนคือซีฟู้ด
ซีฟู้ดก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
เฮ้ยมันอยู่ในกระดองปูเอ้ยใช่ไหมเออกระดองปู
ค่ะใส่ในกระดองปู
ปกติชิ้นละประมาณเท่าไหร่เอ่ย
ถ้าปลายี่ห้าซีฟู้ดสามห้าค่ะหม้อนี่ห้าสิบแถมหม้อ
อ๋อ
หม้อนี่ห้าสิบอ๋อเพราะว่าแถมหม้อด้วย
อืม
นะคุณโมเมคุณอยากชิมอันไหนหรือเปล่า
อยากชิมเป็นแบบกระดองยังไม่เคยเห็นไง
คุณชี้คุณอยากชิมคุณเอากระเป๋าเงินมาหรือเปล่าครับ
กระดองปู
อย่างละหนึ่งก็ได้ค่ะ
เออ
เอาไปลองอย่างละหนึ่งคุณผู้ชมเขาพูดเองเราไม่ได้ขอเขาเลยนะฮะ
เขาบอกเลยเอามาสองร้อยสองร้อย
สองเอาคิดตังค์สองร้อย
แล้วเล่นค่ะแล้วเล่น
ล้อเล่นอ่ะอ่ะเราอยากชิมซีฟู้ดอ่าโมเมอยากชิมอะไรครับ
เออซีฟู้ดค่ะ
ซีฟู้ดอ่ะเดี๋ยวให้
เอาเอาเอาอย่างละหนึ่งเป็นซีฟู้ดกับ เป็นกับแบบ ปลา ปลาก็ได้ค่ะ
แหม ชี้นิ้วสั่งเหมือนกับว่าเอาเงินจ่ายเขาเลยนะคุณผู้ชมที่ร้านเนี่ยคือนอกจากห่อหมกแล้วมีแบบเมนูอย่างอื่นไหมครับ
ไอ้แกงมันปูแล้วก็ไข่ปูทอด
อ๋อนี่มาดูด้านนี้คุณผู้ชมมาดูด้านนี้มาดูด้านนี้
ดิฉันจะกินซีฟู้ดของคุณ
อ้าวเมื่อกี้ผมสั่งซีฟู้ดเนี่ยคุณมาแย่งกินของผมทำไม
เราจะสั่งซ้ำกันไม่ได้ค่ะ
ผมเนี่ยจะลองซีฟู้ดกับอันนี้คืออะไรครับ
คุณกินอะไร
ผมจะกินสองอันนี้
ดิฉันก็จะกินสองอันนี้คุณมีสองอันคุณอย่าทะเลาะกันไม่ได้ค่ะคุณผู้ชมคะ
ส่วนคุณกินกล่องโฟม
คือคะ
ไข่ปูทอดผมย้ายมาที่ไข่ปูทอดนะคุณผู้ชมตอนนี้เขากำลังเอามาให้ผมชิมนะ ตอนนี้
อร่อย
ห่อหมกแกชิมไปก่อน กินไข่ปูก่อน
ฉันชิมแล้วเอามา
กินทุกอย่างเลยอ่ะเอามานี่ผมกินไม่ทันเขาเลยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปกินอันนี้แป๊บหนึ่งนะฮะต้องขอบคุณพี่ยาเขาก่อนนะครับผมพี่ยาขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
ย่าว่ะ
สวัสดีครับเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมครับ เป็นพนักงานร้านนี่คือก่อนที่เราจะเข้าไปถึงสปาที่เราอยากจะได้นะอันนี้มีเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเหรอครับ
อ๋อ ค่ะ
ใช่ค่ะ ไปเป็น เอ่อ เครื่องดื่มสุขภาพค่ะ เป็นน้ำข้าวโพดไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะคะ ใส่
อืม
เป็นน้ำข้าวโพดที่ไม่ใส่น้ำตาลเลยจะใส่ไปเฉพาะน้ำเปล่านะฮะเท่านั้น
<laughs> น้ำก็ไม่ผสม
ไม่ไม่ได้ผสมค่ะ น้ำข้าวโพดล้วนๆ
อ๋อ
อ๋อเป็นน้ำข้าวโพดล้วนนะครับผม
อย่างนี้เราต้องลองชิมดีกว่า
เขาให้ชิมหรือเปล่า ปกติปกติขวดละเท่าไหร่ครับ
วันละยี่สิบห้าจ้ะ
ขวดละยี่สิบห้าสตางค์เท่านั้นเองนะครับเพราะ
ยี่สิบห้าบาทค่ะเออ
อ้าวเหรอกะว่าซื้อสี่ขวดบาทหนึ่ง ถูกไปไหม
ถูกไป
อ่ะเดี๋ยวผมจะชิมเลย
เดี๋ยวเขาจะรวยช้าอ่ะเชิญค่ะ
เขาให้มาขวดเดียวอ่ะ
คนเดียวเหรอคะ
คุณก็ไม่ได้ชิมหรอก
สองหลอดก็ยังดี
สองขวดก็ยังดีดูชีวิตรันทดเหลือเกินคุณผู้ชม คือปกตินอกจากน้ำข้าวโพดจะมี
มีน้ำกระเจี๊ยบ น้ำ เอ่อ น้ำเต้าหู้ค่ะ
อ่าฮะค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือเราสองคนก็
ซึ่งน้ำกระ ซึ่งน้ำกระเจี๊ยบเนี่ยเขาก็จะคั้นจากดอกคำฝอย
ก็ดอกกระเจี๊ยบ
อ่ากระเจี๊ยบใช่ไหม
เอ้ย ลูกเขาเรียกอะไรนะลูกกระเจี๊ยบเขาเรียกว่าลูกกระเจี๊ยบลูกเจี๊ยบไม่ใช่
อืม ลูกเจี๊ยบก็คือเป็นไก่ตอนเด็กๆนะฮะพอออกมาจากไข่ปุ๊บเขาก็มาคั้นน้ำเลย
ไก่ ก่อนที่เราจะเข้าร้านสปาเนี่ย
ครับ
คือหน้าร้านเนี่ย <laughs> ก็ดึงดูดมากหลายสิ่งแล้ว
อืม แต่ว่าขอไปหาผลิตภัณฑ์สปาให้พี่สาวก่อน
ไปเลย
เออมาเลย นี่
ยังไง
เราก็ดับกระหายกันเรียบร้อยเพราะว่า เราก็ทำเป็นไปทักน้ำสุขภาพเขาแต่ปรากฏว่าอร่อยมากคือเป็นคนชอบกินน้ำที่แบบ
ใช่ และที่สำคัญเนี่ยเราไม่ต้องเสียเงินด้วยนะ
ไม่หวานมาก ใช่
อืม
คุณผู้ชมตอนนี้อยู่ที่ผลิตภัณฑ์สปาซึ่งแบบว่ามีเยอะมาก
อืม
อันนี้เป็นธรรมชาติค่ะพวก
จากธรรมชาติ
body
อันไหนที่แบบว่าขายดีที่สุดสมมติว่าผมจะซื้อไปฝากพี่สาวเขาจะชอบใช้พวกของแบบหอมๆอะไรเงี้ย
ถ้าเกิด อ่าผู้หญิงก็แบบนี้ค่ะเพราะโลชั่น body lotion อะค่ะมันใช้ดีมาก
อันนี้คือจะหอมติดมือติดเนื้อเลยอย่างงี้
มันจะ ติดเลยค่ะลองได้จ้า
อันนี้มีทดลองด้วยกินกินไหนที่แบบว่าเขาชอบสุดกินนี้
อืม
ไอ้นี่ค่ะ
ใช่ไหมครับ โอ้จะบีบใส่นาฬิกาผมเลยนะครับ เจ็บแค้นที่ผมเนี่ยไปกินน้ำข้าวโพดของเขาฟรี อันนี้คือเป็นเป็นเป็นครีมบำรุงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อืมหอมมากเลย
ยังไงคะ
เป็นสปามันผ่อนคลายได้ด้วย
ไม่ดิฉันไม่อยากดมมือคุณ
ทำไมอ่ะ คุณดมสิมันได้กลิ่นผลิตภัณฑ์เขา
ลองได้ค่ะ
เฮ้ยเออ
มันหอมอ่อนๆเนาะ
อันนี้เป็นซาลารี่
คือมันจะไม่แบบ ไม่ฉุนเกินอ่ะ
คือถ้าเป็นดีเจปันปันต้องแบบขอแรงๆกินตัวแรง
ถึงจะดับกลิ่นผมได้นะ
แล้วก็ซาลารี่ค่ะ
เฮ้ยแต่หอมจริงๆนะ คือคือจริงๆโดยเฉพาะผู้หญิงใช้เนี่ยผมว่ากลิ่นมันแบบหอมนุ่มๆนะกลิ่นนี้เมื่อกี้ที่เราลองนะครับ
แต่ว่าส่วน อันนี้ส่วนมาขายดีค่ะแต่ว่าพวกฝรั่งก็ชอบแบบพวกมะพร้าวอะไรเงี้ย
ปกติผมจะชอบกลิ่นมะพร้าว นี่นี่นี่ผมจะบอกว่าผมชอบกลิ่นมะพร้าวมีเทสไหมครับผมอ่ะข้างนี้ข้างนี้
อันนี้จะใช้ทาแบบกลางวันกลางคืนหรือว่า
ได้เลยค่ะ
ทุกเวลาได้เลย
ได้ได้ได้ตอนนอนก็ทาอ่าทาได้เพราะว่ามันผ่อนคลายได้ด้วยจ้ะ
อืม
ค่ะ
เออ
คือเนี่ย
แล้วก็มันบำรุงผิว
ปกติเวลาแบบ เราอยู่แบบนอนในห้องแอร์อะไรเงี้ยผิวมันจะแห้งไง
อืมอืมอืม อือหือ
ทาแล้วแบบมันชุ่มชื้นมากคุณผู้ชมอ่ะเอาฝากหน่อยสำหรับสำหรับคุณผู้ชมที่แบบว่าอยากจะได้ผลิตภัณฑ์สปาเออ
ค่ะ
ค่ะของฝาก
ชวนมาที่ร้านจัสมินหน่อยของฝาก
ใช่ค่ะ ของฝากอะไรวันนี้ก็แวะมาซื้อที่ร้านจัสมินได้นะคะ
เปิดทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันบ่ายสองค่ะแต่ว่าปิดวันพุธค่ะ
ก็คือเปิดทุกวันปิดเฉพาะวันพุธนะครับกี่โมงนะฮะ
จ้ะ
อืม
อ่าเปิดบ่ายสอง
เปิดบ่ายสองถึง
ถึงสี่ทุ่มจ้ะ
เปิดบ่ายสองนะครับถึงบ่ายสองโมงสิบนาที
ไป
ถึงสี่ทุ่มถึงสี่ทุ่มก็มาได้ที่ร้านจัสมินตอนนี้ขอ
สี่ทุ่มเออ ค่ะ
ค่ะ
เลือกต่อกันนะคุณผู้ชม นี่
Phuket Happening.